วาง บ้านนี้เจ้า คือสีนั่งน้องงามตา ยามเมื่อใดป่าห้องหวนอยู่เทิงบน แนมฝนห้ำย้อยได้ลอยก้อยยามมือแรง น้องคำแพงคือสิทุกข์ใจสับสน ลาก่อนลา ชายอีกว่าโดน จะกลับมาหาหน้ามนยังมองบนในหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลพี่น้องพี่จะเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ว่าเงาเรียงราย น้ำตาไหลเสียหัวใจ ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้า ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้า นั่นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลพี่น้องพี่จะเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ว่าเงาเรียงราย น้ำตาไหล หัวใจ อยู่กับอาย ยานแต่เจ้า ยานแต่เจ้า นั่นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
สวดสวดจังหวะนะครับ อ่อนซ่อน ขอเสียงพี่น้องดังๆ ขอเสียงคนที่ถือเลขงวดสีมาดังๆ ขอเสียงคนสีรวยงวดสีมาดังๆ เอาตั้งแต่ยังได้ข่อยห้องซื่อๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงสุภูสุคนพี่น้อง อันเป็นที่รักของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร สู้ผู้สุคนสุนาสุตานะครับ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับถึงด้านหน้าเวทีและก็กำลังใจพี่น้องในกลุ่มปิด ตอนนี้ว่ามัน35,000หรอบอก
16,000
เอ้ย16,000ยัง
ฮะ
ยัง16,000
คนอยู่ในกลุ่ม16,000
ตีเพิ่นซื้อบัตรเขาบอก
แม่น เพิ่นเบิ่งโตเกียวมิวสิกอยู่
โอ้ย บ่เกี่ยวเบาเรื่องเจ้าของนะครับ จะได้กะขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนครับที่ให้กำลังใจหมอลำเสียงหงในคำขึ้นนี้ด้วยใจน้องอ๊ะอายสกุณาพร
โอ้ย
นะ
น้องอ๊ะอายนี่หยังเจ้าของมันตัวอันตรายตัวนี้
อัดซ่อนเนาะไอ้อีหลาแนะนำตัวกับพี่น้องได้ลูก อนุกรอ่ะอีหลาหน่อยดีกว่า
อ๋ออีหลาหน่อยทางเมืองลาวของเฮาฟอม
สบายดีลูก
สบายดีค่ะ
อ่า
สบายดี มาแต่ไสละลูก
มาจากสปปลาวค่ะ
แขวงใดครับ
แขวงสะหวันนะเขต
เออตะกี้กูเคยไปเอาผัวอยู่หัดอยู่หามึง
โอ้ โอ้ยมีอยู่สุมองสุบอนเนาะ
แขวงสะหวันนะเขตอายุเท่าไหร่แล้วลูก
11 ปีแล้วค่ะ
11 ปี เออน้องธิดาลาวตอนนี้เรียนหนังสืออยู่บ่ลูก
เรียนอยู่ค่ะ
บากอไก่ให้ฟังดูกอกา
เอาเจ้าของไปว่าหลานสิว่าหยังบัด
ท่องกอไก่ก่อนมันเขาบ่มีห้องหูกแล้ว กออะไรลูก
กอไก่ค่ะ
กอไก่บอยังบอยัง
บอแบ้
เออไหนบออยากบอก
ว่าหยังก่อน
บอแบ
บ่แม่โอ้ยจะมาบอกเสนาไม่ยี่หนุเขาจะสู
เออ
อีหลาลูกบ่มามือนี่เปิดวงเสียงวิหคนี่พี่น้องมาจากสปปลาวหลายแห่งขอเสียงพี่น้องเมืองลาวนะครับ
คือหลายแท้
มาหอดตะมือบ้านคุณแม่
เกิดมากครับอยู่ดี ก็เงินอยู่ดอกจะได้ขามมาได้นะแม่ ขี่รถมาบ่แม่ให้จังไหน เฮ็ดดีเนาะพระเจ้านี่เนาะ เหมือนเว้นเนาะไปนั่งลี่ได้ไหมโอ้ยแม่มาแต่เมืองลาวเดี๋ยวรู้โอ้ยมาพ่อโตจริงป้าดขนาดผมไปอยู่ใต้กูบอกฮุงนี่นี่ นี่นับไปเห็นอยู่
ครับ
น้องธิดาลาวฝากน้องธิดาลาวด้วยนะครับเด้อนะครับเอาขอเสียงไปครับน้องธิดาลาวหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
เออนั่นล่ะเนาะบางลาหน่อยทางคุณโอ้ยพอกับลูกคุณเบิ่งออกกันดีใช่ปะ
ยางน้ำยางเลี้ยงมันออกหลายคือข่อยเลย เอาลูก
แนะนำตัวกับพี่น้องได้ลูก
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูนันทภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครั
ครับ
บ
เอามาเลย
มานี่สาวซ้ำน้อย
โอ้ย
กำลังเป็นสาวขี่มอเตอร์ไซค์แป้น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 
ที่พี่น้องเบิ้งไปเบิ้งหันนี่ โซ่จ้าฝูง
โอ้ย
ชูจ้าฝูง
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอีลาก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีและก็ขอขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยนะคะ ขอบคุณ ป้าบีสัตมาพรนะคะแล้วก็
แล้วบ่เนาะมันกลัว
แม่นิชาบ้านดุกดิก
ค่ะขอบคุณทุกพวง
นะคะขอบคุณมาลัยใหญ่ ๆ จากบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอาย
จ้า
ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่อ้อน้องวัวซ้อนะคะวันนี้แม่ก็มา
แมนครับ
จ้า
แล้วก็
บ้านฮักอ๊ะอายไม่ใหญ่แต่พวงมาลัยใหญ่ทั้งนั้นเล่า
ขอบคุณ ย่าพลอย ขอบคุณย่าปุ้ม
จ้า
ขอบคุณ
ไผ
ย่าต้อยนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาอีหลาหน่อยเขียนไล่ซื้อขอบคุณอีกรอบหนึ่งแมนครับผม
ขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนที่ให้มาไล่ด้านหน้าเวทีขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรงได้มาพ่อกันยังสี่สุปีเด้ออีแม่เด้อนะครับ
อัน
นะ
แม่แม่จ้าอย่าเผากลับบ้านนะคะ อัน ปีนี้หนูรับบทลำเลืองเป็นตัวโกง
ได้ ปาด โตโกงมานะ
แม่นค่ะ
เป็นได้ปะในลูก ออกรับตอนใด
ออกตอนตี 5ค่ะ
ว้าย มันติจบเลยตอนนั้น
ออกตีหาอีหลี
ตี
แมนเพราะว่ามื้อนี้เขาเรียน
ครับ
บ่ต่ำตรงเวลาปานใด
ทุกปีนะครับ พี่น้องทุกคนจะได้เห็นคือขึ้นบนเวทีจะมีนุอ๊ะอายยายสา
ครับ ครับ
แต่ว่าปีนี้ <laughs> หัว
เป็นยังล่ะ
มันเป็นงานอยู่โคเอเชียโคเอดากยังบุกกับจัก
โอ้ยโพดหาเฮาทุกมือว่า
อีหลี จากอีหยัง
แต่เสียใจน้ำเจ้าบ่รับก็แล้วกันมัน
ป้ารับค่ะ
แมน
ขอบคุณนะครับที่กินให้น้องขอบคุณขอบคุณฮะ
โอ้ ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไร
มึงมาจากไหน
ให้ถามนะ ให้ถามออกจากใจ